สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้มาพบกันในข้อมูลนะคะของ อี พี ที่เจ็ดค่ะสำหรับผลงานแนวทางสถิตินะคะหวยที่จะออกวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะผลงานในข้อมูลคลิปนี้นะคะก็จะมีชุดเด่นบนของอาจารย์อินทรเทวนคร สิบหน่วยบนของแอดพิมมี่นะคะแล้วก็ยังมีคนมีโชคค่ะ สิบบนของเวียงพิง สามตัวตรงพารวยนะคะ เลขนำลาภอาจารย์ช้าง แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดสิบบนของ A-Thad กันก่อนเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาค่ะ สิบหน่วยบน อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปเนาะ สิบหน่วยบนสลากออกเป็นเลข สี่สาม ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบหน่วยบนของ A-Thad ให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขห้า ส่วนชุดต่อมาจะเป็น สิบ หน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาค่ะ เลขหกก็เข้าไปเนาะ สลากออก หกหนึ่ง นะคะ เลขหกไปออกหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบ หน่วยล่างของ A-Thad ให้เลขศูนย์ เลขสอง เลขแปด แล้วก็เลขเก้า ก็ใครชื่นชอบแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคนมีโชคกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ สี่สาม ข้อมูลชุดบนนะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เลขเด่นของเขาจะให้เลขสามกับเลขศูนย์ ตัวเจาะจะมี สามสอง สามสี่ สามหนึ่ง ห้าสาม แปดสาม เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าผลงานแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของคนมีโชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวัง ก็แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของลุงหวังจะให้เลขสี่ เลขรองให้เลขเจ็ด เจาะสองตัวก็จะให้สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดสี่ เจาะข้อมูลสามตัวก็จะให้สาม สี่ แปดนะคะ ช่วงนี้ของลุงหวังก็หลุดไปบ่อยอยู่เนาะ ใครไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นอีกหนึ่งชุดของแอดดั่งเม็ดทราย อันนี้จะเป็นเด่นล่างนะคะ สองสูตรเดินดีค่ะ ก็ ใครชื่นชอบนะคะ ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แนวทางงวดนี้จะให้ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ ห้า เก้า นะคะ ก็ของเขาบอกไม่ชนจับคู่ดับเนาะ อันนี้สูตรใหม่ค่ะ อีกหนึ่งสูตร ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดขอบคุณของแอดดั่งเมสไซด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของสามตัวตรงพารวยกันเลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยเนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ตัวเลขก็ให้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอด pimmy นะคะ จะเป็นชุดสิบบนกับหน่วยบน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มานะคะ ก็ เข้าไปอยู่เนาะสำหรับข้อมูลหลักสิบนะคะ แล้วก็ข้อมูลหลักหน่วยเลยสลากออกสี่สาม ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะ ก็ข้อมูลชุดสิบบนของเขาจะให้เลขศูนย์ เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้า เลขสาม เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขสอง ส่วนต่อมาจะเป็นหน่วยบนของเขาแนวทางงวดนี้จะให้เลขศูนย์ เลขสอง เลขเจ็ด เลขสาม เลขหนึ่ง เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขสี่ ก็ใครชื่นชอบแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ส่วนชุดสิบล่างกับหน่วยล่างก็ยังไม่มา เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของแอด pimmy ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขนำลาภอาจารย์ช้างกันเลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของอาจารย์ช้างจะให้เลขสี่ เลขรองให้เลขสามกับเลขแปด เรามาดูจับคู่สามตัวกันบ้างก็จะให้สี่สามแปด สี่แปดห้า สามเจ็ดสี่ สามเก้าห้า สามหกสอง สี่เก้าศูนย์ สี่หนึ่งหก แปดห้าหนึ่ง แปดสามศูนย์ แล้วก็แปดหกเก้า ส่วนข้อมูลชุดสองตัวจะให้ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง แปดศูนย์ แปดสอง สี่เจ็ด สี่เก้า สามเจ็ด สามแปด แปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ด ระวังข้อมูลชุดเบิ้ลก็คือ สี่สี่ สามสาม แล้วก็แปดแปด นะคะ จริงๆผลงานชุดเมื่อก่อนของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ช่วงนี้ก็หลุดไปบ่อยอยู่ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ช้างด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผลงานของเด่นบนอาจารย์อินทรเทวนครค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาสี่ตัวนะคะ ก็เข้าไปสองตัวเลยเนาะ สลากออกแปดสี่สามก็คือเลขสี่กับเลขสาม ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของอาจารย์อินทรนะคะ จะให้เลขห้า เลขแปด เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง ส่วนอีกหนึ่งสูตรของเขาที่เจออาที่แอดเจอมานะคะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้เลขสาม เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหก อันนี้เป็นชุดเด่นบนเหมือนกันเนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์อินทรเทวนครด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นสิบบนของเวียงพิงนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาค่ะ เลขสี่ก็เข้าไปเนาะ สลากออกแปดสี่สาม ส่วนแนวทางงวดนี้สิบบนของเวียงพิงจะให้เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขแปด ใครชื่นชอบของเวียงพิงก็ลองนำไปเทียบชนกับอาสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ